เล่ห์เหลี่ยมโจโฉตอน โจโฉปราบสกุลม้า EP 2 เมื่อหันซุยและบังเต็กนำกองทัพเมืองเสเหลียงมาโจมตีค่ายของโจโฉในวันรุ่งขึ้น หันซุยกับบังเต็กจึงต้องเสียทีให้กับความคิดของโจโฉ แต่ม้าเฉียวซึ่งอยู่รักษาด่านตงกวนก็สามารถช่วยเหลือหันซุยกับบังเต็กกลับเข้าไปในด่านได้ ดังนั้นแล้ว จึงถือได้ว่าโจโฉชนะกองทัพจากเมืองเสเหลียงได้เป็นครั้งแรก แต่ชัยชนะของโจโฉในครั้งนี้ก็ทำให้ม้าเฉียวพยายามปล้นค่ายของโจโฉอีกหลายครั้ง ซึ่งในที่สุดม้าเฉียวก็สามารถตีเข้าไปในค่ายของโจโฉได้สำเร็จ และจุดไฟเผาค่ายของโจโฉทั้งหมด ฝ่ายท่านมุขมนตรีโจโฉ เมื่อต้องสูญเสียค่ายให้กับม้าเฉียวแล้ว ก็ถอยทัพออกมาห่างจากบริเวณที่ตั้งค่ายเดิมประมาณ50 เส้น แต่ด้วยความฉุกละหุก โจโฉจึงสั่งให้ทหารขุดดินขึ้นมาทำเป็นสนามเพลาะ แทนการสร้างกำแพงค่ายและตั้งค่ายแห่งใหม่ลงในที่แห่งนี้ การรบระหว่างโจโฉกับม้าเฉียวดำเนินต่อไปในลักษณะที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ โดยที่ไม่มีฝ่ายใดได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด ดังนั้นแล้วบรรดาที่ปรึกษาของม้าเฉียวจึงกล่าวแก่ม้าเฉียวว่า ควรจะทำความตกลงเป็นไมตรีกับโจโฉไปก่อน แล้วค่อยยกทัพมาโจมตีโจโฉอีกครั้งในอนาคต ด้วยข้อเสนอแนะเช่นนี้ของบรรดาที่ปรึกษา ม้าเฉียวจึงจำใจปฏิบัติตาม โดยมีหนังสือขอเป็นไมตรีส่งไปถึงโจโฉ ฝ่ายโจโฉ เมื่อได้รับหนังสือฉบับนี้จากม้าเฉียวแล้ว ก็แสร้งทำเป็นตอบรับในไมตรีของม้าเฉียว แต่ความจริงแล้ว โจโฉกำลังวางแผนที่จะทำอุบายเพื่อเอาชนะม้าเฉียว ดังนั้นแล้ว เพื่อให้เกิดความสมจริงในการที่จะใช้อุบายต่อสู้กับม้าเฉียว โจโฉจึงสั่งให้ทหารสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเพื่อใช้เป็นเส้นทางในการถอยทัพ ถึงแม้ว่าโจโฉจะพยายามแสดงละครตบตาม้าเฉียวถึงเพียงนี้ แต่ม้าเฉียวเองก็มิใช่ผู้ที่เบาปัญญา ดังนั้นแล้วม้าเฉียวจึงได้ให้หันซุยเตรียมทหารไว้ให้พร้อม เผื่อว่าโจโฉจะคิดหักหลังขึ้นมา ส่วนตัวของม้าเฉียวเองนั้นก็นำกำลังทหารอีกส่วนหนึ่งไปป้องกันไว้ที่ด้านหลังของกองทัพ การจัดทัพของม้าเฉียวเพื่อป้องกันโจโฉเช่นนี้ นับได้ว่าเป็นความรอบคอบอย่างยิ่งของจอมทัพแห่งเมืองเสเหลียง แต่เมื่อโจโฉได้ทราบว่าทัพของเมืองเสเหลียงที่ตั้งประจันหน้ากับตนอยู่นั้น มีหันซุยเป็นนายทัพ ท่านมุขมนตรีโจโฉก็ดีดนิ้วดังเปาะขึ้นมาด้วยความดีใจว่าชัยชนะกำลังจะเป็นของตนแล้ว โจโฉพิชิตม้าเฉียวด้วยการใช้อุบายจดหมาย การสนทนาระหว่างโจโฉกับหันซุย ดำเนินไปจนกระทั่งถึงเวลาบ่ายโมง ต่างคนก็ลากันกลับเข้าค่าย โดยที่หันซุยไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตนเองได้กลายเป็นบันไดขั้นแรกให้กับชัยชนะของโจโฉไปแล้ว เนื่องจากว่าม้าเฉียวรู้สึกระแวงในตัวของหันซุยขึ้นมาทันที ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นไปตามความต้องการของโจโฉอยู่แล้ว ดังนั้นเพื่อให้แผนนี้ดำเนินไปโดยตลอด โจโฉจึงส่งจดหมายไปให้กับหันซุยฉบับหนึ่ง โดยที่ภายในซองนั้นไม่ได้มีจดหมายอยู่จริงๆ แต่มีเพียงรอยหมึกที่โจโฉสั่งให้ทำขึ้นปรากฏอยู่เท่านั้น ฝ่ายม้าเฉียวเมื่อรู้ว่าโจโฉส่งจดหมายมาให้กับหันซุย ก็ขอจดหมายฉบับนั้นจากหันซุย ซึ่งหันซุยเองก็ส่งจดหมายดังกล่าวให้กับม้าเฉียวด้วยความเต็มใจ แต่เมื่อม้าเฉียวเปิดจดหมายออก ก็พบว่าเป็นจดหมายที่มีรอยหมึกลบข้อความจดหมาย ด้วยเหตุนี้เองม้าเฉียวจึงเกิดโทสะขึ้นมาทันที เนื่องจากเข้าใจว่าหันซุยได้ใช้หมึกลบข้อความในจดหมายไปแล้ว ฝ่ายหันซุยเมื่อพบว่าเหตุการณ์เป็นไปเช่นนี้ ก็บอกให้ม้าเฉียวสงบสติอารมณ์ และกล่าวว่าในวันพรุ่งนี้หันซุยจะออกไปพูดกับโจโฉที่หน้าค่าย โดยให้ม้าเฉียวลอบฟังข้อความทั้งหลาย เพื่อให้ม้าเฉียวสิ้นความระแวงในตัวของหันซุย หากพบว่าหันซุยคิดไม่ซื่อกับม้าเฉียว ก็ให้ม้าเฉียวฆ่าหันซุยได้เลย เมื่อหันซุยกล่าวออกมาเช่นนี้ ม้าเฉียวก็สะกดโทสะเอาไว้ได้ และเฝ้ารอที่จะจับพิรุธของหันซุยในวันรุ่งขึ้น ฝ่ายหันซุย เมื่อดวงอาทิตย์เบิกฟ้า อันเป็นสัญญาณของวันใหม่แล้ว เขาก็ขี่ม้าออกไปที่หน้าค่าย เพื่อจะสนทนากับโจโฉถึงจดหมายที่ส่งไปให้เมื่อวานนี้ แต่โจโฉก็ไม่ได้ออกมาพบกับหันซุย ซึ่งในวรรณกรรมสามก๊กได้บรรยายเนื้อความตอนนี้ว่า หันซุยให้ทหารไปร้องเรียกโจโฉถึงหน้าค่ายว่า หันซุยให้เชิญท่านมาเจรจาด้วยกันในที่กลางแปลง โจโฉรู้ดังนั้นจึงให้โจหองคุมทหารม้า30ม้าออกมาคำนับ แล้วบอกว่ามหาอุปราชให้มากำชับท่านว่า หนังสือซึ่งให้ไปนั้นอย่าให้ผู้ใดรู้แพร่งพรายไปจะเสียก่อน ด้วยคำพูดเช่นนี้ของโจหอง ก็อุปมาดุจโยนระเบิดเข้าไปในกองทัพของเมืองเสเหลียง เนื่องจากว่าทันทีที่ม้าเฉียวซึ่งแอบฟังการสนทนานี้อยู่ ได้ยินเช่นนั้นก็กวัดแกว่งทวนออกมาสังหารหันซุยทันที แต่บรรดาทหารของหันซุยก็ช่วยกันป้องกันผู้เป็นเจ้านายให้หนีกลับเข้าไปในค่ายได้ทัน แม้ว่าหันซุยจะถูกม้าเฉียวตัดแขนไปข้างหนึ่งก็ตาม ความแตกแยกในกองทัพเมืองเสเหลียงนี้ คงจะทำให้โจโฉหัวเราะลั่นออกมาด้วยความดีใจว่าชัยชนะของตนรอคอยอยู่เพียงแค่เอื้อมเท่านั้น ซึ่งในเวลาต่อมาหันซุยก็ลอบให้คนส่งหนังสือลับมาถึงโจโฉว่าตนเองขออ่อนน้อมเข้าเป็นทหารของโจโฉ และขอทำการลับอยู่ภายในกองทัพเมืองเสเหลียง ด้วยเหตุนี้เองกองทัพเมืองเสเหลียงจึงต้องแตกพ่ายไปในที่สุด แต่โชคก็ยังเป็นของม้าเฉียว เนื่องจากว่า เขาสามารถหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิด ด้วยกลอุบายเช่นนี้ของโจโฉ ก็ทำให้ท่านมุขมนตรีสามารถทำลายก๊กของสกุลม้าได้อย่างราบคาบ